ชายหนุ่มชื่อกิตติ เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ต้องเลี้ยงลูกสาววัยห้าขวบเพียงลำพังหลังจากภรรยาจากไปเพราะอุบัติเหตุเขาทำงานในโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์งานไม่หนักมากแต่เงินเดือนก็น้อยพอให้ประคองชีวิตไปวันๆกิตติตื่น แต่เช้าทุกวันทำอาหารให้ลูกจูงมือลูกไปส่งที่โรงเรียนแล้วรีบวิ่งขึ้นรถเมล์ เพื่อไปทำงานไม่เคยมีวันไหนที่เขายอมสายเพราะเขารู้ดีว่าตำแหน่งเล็กๆของเขานั้นมีค่ามากแค่ไหนต่ออนาคตลูกแต่เช้าวันนี้ทุกอย่างกลับไม่เป็นอย่างที่คิดระหว่างที่กิติกำลังเดินผ่านสถานีรถไฟฟ้าเขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนกุมท้องเหงื่อแตกเต็มใบหน้าเธอดูเจ็บมากจนแทบยืนไม่ไหว คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ กิติรีบเข้าไปถามด้วยความเป็นห่วง หญิงตั้งครรภ์พยายามพูดทั้งที่หายใจหอบชะฉันปวดท้องเหมือนจะคลอดช่วยด้วยไม่ต้องคิดให้เสียเวลากิติรีบโบกแท็กซี่ทันทีเขาพยุงเธอขึ้นรถ และบอกคนขับให้รีบพาไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเขานั่งข้างเธอคอยจับมือให้กำลังใจแม้เขาเองก็กลัว เพราะเขาไม่รู้จักเธอเลยแต่นี่คือชีวิตของสองชีวิตในท้องเขาจะไม่ยอมให้มีอะไรเกิดขึ้นต่อหน้าตาแน่ ใช้เวลาเกือบยี่สิบนาทีจนถึงโรงพยาบาลกิติช่วยประคองเธอ จนถึงห้องฉุกเฉินทีมแพทย์เข้าดูแลอย่างรวดเร็วก่อนจะบอกว่าเธอมาถึงทันเวลาถ้าช้ากว่านี้อีกนิดอาจจะอันตรายทั้งแม่และเด็กกิติยืนหอบเล็กน้อยเพราะวิ่งและตื่นเต้นแต่หัวใจก็โล่งเขายิ้มอย่างอบอุ่นให้เธอแม้ไม่ได้รู้จักชื่อกันด้วยซ้ำเมื่อเวลาเริ่มนิ่งลงเขารีบเช็คเวลาในโทรศัพท์เขาสายเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วหัวใจเขาหนักทันทีเขารู้ว่าจะเจออะไรเมื่อกิติไปถึงที่ทำงานผู้จัดการจ้องเขาเหมือนสัตว์ล่าเหยื่อ นายมาสายอีกแล้วมีข้ออ้างอะไรคราวนี้กิติพยายามอธิบายด้วยความจริงใจ ผมไปช่วยหญิงท้องครับเธอปวดท้องจะคลอดผมไม่ต้องพูดผู้จัดการตวาดบริษัทเราไม่ต้องการคนที่ไม่รู้จักความรับผิดชอบออกไปเสียงหัวเราะเยาะเบาๆของเพื่อนร่วมงานบางคนดังขึ้น บางคนส่ายหัวบางคนแค่เมิน ไม่มีใครสนว่าเขาช่วยชีวิตใครมากิติยืนเงียบใจเขาหนักและเจ็บแต่เขาไม่เสียใจในสิ่งที่ทำเพราะเขาเชื่อว่าความดีไม่เคยไร้ความหมายเย็นวันนั้นเขากลับบ้านพร้อมใบเลิกจ้างในมือ ลูกสาวเข้ามากอดขาและยิ้มให้พ่อกลับมาแล้วกิติก้มลงกอดลูกแน่นแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไป กิติก้มลงหอมหน้าผากลูกสาวเพื่อซ่อนน้ำเสียงที่สั่น วันนี้ลูกเป็นเด็กดีไหมครับเด็กน้อยพยักหน้าพร้อมยิ้มกว้าง หนูวาดรูปพ่อไว้ในสมุดด้วยพ่อดูไหมกิติเห็นภาพวาดเป็นรูปพ่อกับลูกจับมือกัน และมีพระอาทิตย์ยิ้มกลางท้องฟ้ามันเรียบง่ายแต่กลับทำให้ตาของกิติร้อนเผาขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ เขาต้องเข้มแข็งเขาคือโลกทั้งใบของลูกคืนนั้นกิตินั่งเงียบอยู่ข้างหน้าต่างมองแสงไฟจากตึกสูงไกลๆคิดถึงค่าเช่าบ้านค่าโรงเรียนลูกค่าอาหารค่ายา เขาไม่มีงานแล้ว แต่เขาไม่มีทางยอมแพ้ เช้าวันต่อมากิติพาลูกไปโรงเรียนตามปกติ จากนั้นก็เริ่มเดินหางานใหม่ในเมืองออฟฟิศแล้วออฟฟิศเล่า คำตอบที่ได้คือ เราไม่รับเพิ่มค่ะ ตำแหน่งเต็มแล้วนะครับ คุณไม่มีประสบการณ์ด้านนี้ แต่กิติก็ยังยิ้มและขอบคุณทุกครั้ง เขาเชื่อว่าถ้าเขาไม่หยุดเดินสักวันหนึ่งประตูสักบานต้องเปิดให้เขา จนกระทั่งเย็นวันหนึ่งขณะที่เขายืนซื้อข้าวกล่องราคาประหยัดอยู่หน้าตลาด มีรถยนต์หรูสีดำจอดลงอย่างนุ่มนวลตรงหน้า ประตูก็เปิดออก หญิงตั้งครรภ์คนนั้นก้าวลงมา แต่คราวนี้เธอดูแข็งแรงยิ้มอ่อนโยน และมีแสงสง่างามบางอย่างอยู่ในตัว คุณนะกิติอึ้งไปทันที เธอเดินเข้าไปหาเขาช้าๆ ฉันตามหาคุณมาทั้งวันขอบคุณที่ช่วยฉันและลูกในวันนั้น น้ำเสียงเธอเต็มไปด้วยความจริงใจ กิติยิ้มบางๆ ผมแค่ทำในสิ่งที่ควรทำครับไม่ต้องเกรงใจผม เธอหันไปพยักหน้าให้ผู้ชายในสูทที่ยืนอยู่ด้านหลัง ชายคนนั้นยื่นซองหนึ่งให้กิติ นี่คือเอกสารตำแหน่งใหม่ ในบริษัทของคุณผู้หญิงครับ กิตติงจนพูดไม่ออก ภาพผม ตำแหน่งใหม่ หญิงสาวค่อยๆยิ้ม และพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ฉันคือเจ้าของบริษัทที่คุณเพิ่งถูกไล่ออกไปเมื่อวาน สายลมราวกับหยุดนิ่ง เวลาชะงักลง กิติตกใจจนหัวใจเต้นแรง คุณเป็นประธานบริษัทคนนั้น หญิงสาวพยักหน้า ใช่และฉันรู้ทุกอย่างแล้วว่า คุณถูกไล่ออกเพราะช่วยฉัน เธอมองลึกเข้าไปในตาของกิติ ฉันจะไม่ปล่อยให้คนดีต้องเสียทุกอย่างเพราะความเมตตา เธอหยิบซองจากมือผู้ช่วย และยื่นให้เขาด้วยตัวเอง ฉันต้องการคนที่มีหัวใจแบบคุณมาอยู่ใกล้ฉัน และอยู่กับบริษัทของฉัน กิติยืนนิ่งจิตใจเต็มไปด้วยความประหลาดใจและซาบซึ้ง เขาไม่เคยคิดว่าความดีเล็กๆที่เขาทำในวันนั้น จะนำเขามาถึงจุดนี้ได้ ลูกสาววิ่งมาจากด้านหลัง เพราะเลิกเรียนพอดี กอดขาพ่อไว้แน่น กิติก้มลงอุ้มลูกขึ้น และหันมายิ้มทั้งน้ำตา กิติรับซองเอกสารไว้ในมืออย่างเบามือราวกับกลัวว่าหากบีบแรงเกินไปทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงหน้าจะหายไปเหมือนความฝันเขาเปิดซองช้าๆและเห็นสัญญางานใหม่ที่ระบุไว้ชัดเจนว่าเป็นตำแหน่งผู้ช่วยผู้บริหารส่วนตัวพร้อมค่าตอบแทนมากกว่างานเดิมเกือบสามเท่า เขาเหลือบมองหญิงสาวตรงหน้าเธอดูสง่างามแต่ดวงตายังคงอ่อนโยนเหมือนตอนที่เจ็บปวดในรถแท็กซี่วันนั้นผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับกิติเอ่ยเสียงสั่น หญิงสาวยิ้มบางๆแค่รับโอกาสนี้ไว้ก็พอค่าเพราะมันไม่ใช่ของขวัญแต่มันคือสิ่งที่คุณสมควรได้รับประโยคนี้ทำให้หัวใจของกิติสั่นลึกยิ่งกว่าเดิมเพราะนานหลายปีแล้วที่ไม่มีใครพูดกับเขาแบบนี้หลังจากนั้นเธอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ ฉันชื่อพิมลค่ะกิติยกมือไหว้อย่างสุภาพครับผมกิติพิมลก้มลงมองเด็กหญิงในอ้อมแขนของเขาลูกสาวคุณน่ารักมากเลยค่ะชื่ออะไรเหรอ ชื่อข้าวปั้นครับเด็กน้อยยิ้มกว้างให้พิมล สวัสดีค่ะคุณป้า พี่มนหัวเราะเบาๆไม่ต้องเรียกป้าข้าเรียกพี่ก็ได้บรรยากาศอบอุ่นขึ้นทันที โดยไม่ต้องมีคำพูดหวานหรือสิ่งใดพิเศษมันเป็นความอบอุ่นที่เกิดจากความจริงใจ และเหตุการณ์ที่ผูกหัวใจทั้งสามคนไว้ด้วยกันอย่างเงียบๆแต่ทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นอย่างที่ควรจะเป็นเพราะเมื่อข่าวการแต่งตั้งกิติในตำแหน่งใหม่เริ่มแพร่ไปในบริษัทเสียงซุบซิบนินทาก็ตามมาเหมือนเงาของโลกด้านมืดเขาได้ตำแหน่งเพราะช่วยประธานบริษัทงั้นเหรอหรือจริงๆแล้วเขากับเธอสนิทกันมากกว่านั้น นี่มันไม่ยุติธรรมเลยคนอื่นทำงานมาหลายปีไม่ได้อะไร เสียงพูดเหล่านั้นไม่ดังแต่คมเหมือนมีดกรีดใจ วันแรกที่กิติเดินเข้าบริษัทใหม่หลายสายตาจ้องเขาเหมือนสิ่งแปลกปลอมบางคนมองด้วยดูถูกบางคนมองด้วยอิจฉา บางคนถึงขั้นแกล้งหัวเราะใส่โต๊ะทำงานเขาพี่มนเดินเข้ามาในห้องพร้อมเอกสารเธอสังเกตได้ทันทีพวกเขารบกวนคุณใช่ไหม กิติยิ้มบางๆผมชินครับคนที่ไม่มีอะไรมักถูกมองแบบนี้เสมอพี่มนมองเขานิ่ง ก่อนจะพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดหายใจงั้นคุณก็เอาไว้พิสูจน์ให้พวกเขาเห็นสิว่าคุณไม่ได้อยู่ที่นี่เพราะความบังเอิญ แต่เพราะคุณคู่ควรกิตติชะงักคำพูดนั้นทำให้ไฟในใจเขาลุกขึ้นอีกครั้งจากคนน่าสงสารเขากำลังจะกลายเป็นคนที่คนอื่นต้องยอมรับและนี่คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเปลี่ยนชีวิตของทั้งสองคนไปตลอดกาล หลังจากวันนั้นกิติเริ่มทำงานในตำแหน่งใหม่อย่างตั้งใจ งานของเขาคือช่วยประสานงานต่างๆดูแลกำหนดการประชุม และจัดเอกสารให้พี่มนเขาเรียนรู้อย่างรวดเร็วทำทุกอย่างละเอียด และไม่เคยบ่น ทุกครั้งที่มีงานหนักเขานึกถึงลูกพ่อจะต้องสร้างอนาคตให้ลูกได้ดีที่สุดพี่มนเองก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งกิติไม่ใช่แค่พ่อที่เข้มแข็งแต่เขายังมีหัวใจที่อ่อนโยนกว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนี้วันหนึ่งหลังเลิกงานกิตินั่งรอลูกสาวอยู่หน้าโรงเรียนเหมือนทุกวันแต่ฝนนั้นตกหนักเกินปกติข้าวปั้นวิ่งออกมาทั้งตัวเปียกกิติรีบถอดเสื้อนอกคลุมลูกไว้ตัวเขาเปียกจนหนาวสั่น แต่เขากลับยิ้มอบอุ่นให้ลูกเหมือนเดิมพี่มนขับรถผ่านมาพอดี เห็นภาพนั้นจากเบาะหลังรถเธอหยุดรถทันทีขึ้นรถเถอะข้าเดี๋ยวลูกจะไม่สบายกิติลังเล เขาไม่อยากเป็นภาระแต่ข้าวปั้นเริ่มไอเบาๆเขาจึงพาลูกขึ้นรถอย่างสุภาพขอบคุณนะครับผมรบกวนคุณอีกแล้วพี่มนสายหน้าคุณไม่ได้รบกวนฉันเลยค่ะกิติเมื่อถึงคอนโดเล็กๆที่กิติอาศัยอยู่พี่มนมองบรรยากาศรอบๆผนังเก่าเฟอร์นิเจอร์น้อยห้องเรียบง่ายแต่กลับรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกข้าวปั้นหันมายิ้มให้พี่มน คุณพี่คะจะเข้าไปดื่มน้ำไหมคะกิติรีบส่ายหน้าไม่ต้องต้องข้าวปั้นพี่เขาต้องกลับบ้านนะลูกแต่พี่มนยิ้มอ่อน ฉันไม่รีบข้าขอแค่น้ำอุ่นสักแก้วก็ได้ทั้งสามคนนั่งบนโต๊ะเล็กๆในห้องมีเพียงแก้วน้ำหนึ่งใบที่แบ่งกัน บรรยากาศเรียบง่ายแต่กลับเต็มไปด้วยความสบายใจอย่างแปลกประหลาดพี่มนมองรอบๆห้อง และพูดเบาๆ บ้านของคุณอบอุ่นมากเลย กิติหัวเราะเบาๆ ไม่มีอะไรมากนักหรอกครับ แต่ผมพยายามทำให้ลูกมีความสุขที่สุด พิมลมองกิติ และมองข้าวปั้น แล้วเธอก็รู้ตัวว่า นี่คือความสุขที่เธอไม่เคยได้จากชีวิตที่เต็มไปด้วยเงินและตำแหน่ง คืนนั้นก่อนกลับ พิมลยืนหน้าประตู ฝนหยุดตกแล้ว แต่หัวใจของเธอกลับเริ่มมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหว กิติ เธอเรียกชื่อเขาครั้งแรก ในแบบที่ไม่ใช่เรื่องงาน กิติหันมา ครับ สายตาของพิมลอ่อนโยนจนเกือบสั่นไหว ต่อไปนี้ไม่ต้องต่อสู้คนเดียวแล้วนะคะ คำที่เรียบง่าย แต่สำหรับคนที่เหนื่อยกับโลกมานาน มันเหมือนมีคนเปิดไฟในห้องมืด กิติยิ้มช้าๆ ขอบคุณครับ จริงๆขอบคุณมาก ประตูปิดลงอย่างแผ่วเบา แต่ความรู้สึกบางอย่างในหัวใจของทั้งสองคน กลับเริ่มเปิดเช้าวันต่อมากิติเดินเข้าบริษัท หัวใจเขายังเต็มไปด้วยความอบอุ่นจากเมื่อวาน แต่บรรยากาศภายในสำนักงานกลับเย็นชืดกว่าที่คิด สายตาของเพื่อนร่วมงานบางคนเต็มไปด้วยอิจฉา บางคนกระซิบกระซาบ เห็นไหม กิติได้ตำแหน่งเพราะช่วยประธานบริษัทงั้นเหรอ คนอย่างเขาไม่สมควรอยู่ตรงนี้ กิติได้ยินคำเหล่านั้นแต่ไม่ตอบโต้ เพราะเขารู้การโต้เถียงไม่เคยช่วยอะไร สิ่งที่เขาทำได้คือทำงานของตัวเองให้ดีที่สุด พิมลเดินเข้ามา มองรอบๆห้องด้วยสายตาเย็นแต่แฝงความแน่วแน่ เธอรู้ทันทีว่าเพื่อนร่วมงานบางคนกำลังทดสอบเขา กิติข้าวันนี้ ฉันมีประชุมสำคัญคุณช่วยเตรียมเอกสาร และสรุปรายงานให้ฉันด้วยนะคะ กิติง่วงนิดหน่อยแต่พยักหน้า รับทราบครับ ระหว่างทำงานกิติเริ่มคุยกับพิมลบ้าง ไม่ใช่เรื่องงานแต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆของชีวิต คุณพิมล เมื่อคืนขอบคุณนะครับที่ช่วยผมและลูก พิมลยิ้มบางๆ ฉันก็ขอบคุณคุณกิติเหมือนกันค่ะที่ทำให้ฉันรู้สึกว่า โลกนี้ยังมีคนดีอยู่ สายตาของทั้งสองสบกัน อึดอัดเล็กน้อยแต่กลับอบอุ่นในเวลาเดียวกัน ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น พิมลรับสายและสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที อะไรนะ มีปัญหาเรื่องสัญญาใหม่ของบริษัท ฉันเข้าใจแล้วค่ะ กิติสังเกตเห็นความตึงเครียด เกิดอะไรขึ้นครับ พิมลถอนหายใจ มีคนในบริษัทพยายามใส่ร้ายว่า ฉันแต่งตั้งคุณกิติ เพราะเรื่องส่วนตัวไม่ใช่ความสามารถจริงๆ กิติฟังแล้วน้ำตาแทบไหล เขาเคยกลัวคำพูดแบบนี้มาตลอดชีวิต แต่คราวนี้เขารู้สึกไม่อยากหนี ผมจะอยู่ข้างคุณเองครับ กิติพูดด้วยเสียงหนักแน่น ผมจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าผมคู่ควรกับตำแหน่งนี้ พิมลหันมามอง สายตาอ่อนโยนและชื่นชม ฉันรู้ค่ะกิติ ฉันเชื่อในตัวคุณ วันต่อมาการประชุมใหญ่เริ่มขึ้น กิติยืนอยู่ข้างพิมล พร้อมทั้งเอกสารรายงานที่เขาเตรียมมาด้วยตัวเอง เพื่อนร่วมงานหลายคนหันมามองด้วยความสงสัย แต่กิติไม่สะทกสะท้าน เขามองตาพิมล และพิมลพยักหน้าเล็กๆ เป็นสัญญาณให้เขาก้าวไปข้างหน้า เมื่อเขานำเสนอรายงานด้วยความมั่นใจ คำพูดชัดเจนมีเหตุผล และมีข้อมูลครบถ้วน ทุกสายตาเริ่มเปลี่ยนไป จากความสงสัยกลายเป็นความประทับใจ นี่แหละสิ่งที่ฉันพูดมาตลอด พิมลคิดในใจ ความดีและความตั้งใจ ชนะทุกอย่าง หลังประชุมจบพิมลเดินมาหากิติ เธอยิ้มเบาๆ วันนี้คุณทำได้ดีมากค่ะกิติ กิติหน้าแดงเล็กน้อย ขอบคุณครับ ก็เพราะมีคุณอยู่ข้างๆด้วยครับ พิมลหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่เพราะฉันอยู่ข้างๆหรอกค่ะ แต่เพราะคุณไม่เคยยอมแพ้ต่างหาก สายตาทั้งสองสบกัน และครั้งนี้ไม่มีความอึดอัดหรือความเกรงใจ มีเพียงความเข้าใจ และความรู้สึกบางอย่างที่เริ่มเบ่งบาน หลังจากวันประชุมกิติเริ่มได้รับความไว้วางใจจากพิมลมากขึ้น งานทุกอย่างที่เขาทำไม่ใช่แค่การจัดเอกสาร หรือสรุปรายงาน แต่ยังรวมถึงการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และคอยให้คำแนะนำในบางเรื่องที่เขาเคยเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิต แต่เพื่อนร่วมงานบางคนยังไม่เลิกวางแผนใส่ร้าย เขาแค่โชคดีที่ช่วยประธานบริษัทวันนั้น ความสามารถจริงๆไม่มี เราไม่ควรให้เขาอยู่ตำแหน่งนี้นานเกินไป ข่าวซุบซิบเริ่มแพร่ไปจนถึงฝ่ายผู้บริหารบางคน และเรื่องราวเริ่มถูกบิดเบือน จนบางครั้งพิมลก็ต้องหยุดงานกลางทาง เพื่ออธิบายความจริง กิติไม่ได้อยู่ที่นี่ เพราะโชคแต่เพราะความสามารถ และความตั้งใจของเขาเอง กิติฟังทุกคำด้วยความสงบ แม้ใจเขาจะตึงเครียด แต่เขาเชื่อว่าเวลาและผลลัพธ์จะพิสูจน์ทุกอย่างเอง วันหนึ่งหลังเลิกงานกิติ และพิมลต้องทำงานดึก ในห้องทำงานเงียบๆ แสงไฟอ่อนๆส่องบนโต๊ะทำงาน พิมลมองกิติ คุณเหนื่อยไหมวันนี้ กิติส่ายหน้า ไม่เหนื่อยครับ เพราะผมชอบทำงานกับคุณ พิมลอึ้งเล็กน้อย คุณพูดจริงหรือ กิติพยักหน้า จริงครับ ผมไม่เคยคิดว่าจะเจอใครที่เข้าใจผมและลูกผมแบบคุณ พิมลยิ้มบางๆ สายตาอ่อนโยน ฉันก็รู้สึกแบบเดียวกันค่ะกิติ คุณไม่เหมือนคนอื่นๆที่ฉันเคยเจอ หัวใจของทั้งสองเริ่มเต้นแรง ความเงียบในห้องไม่ได้เป็นอึดอัดอีกต่อไป แต่กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ค่อยๆเติบโต แต่ความสุขยังไม่ทันสมบูรณ์ วันต่อมากิติได้รับอีเมลแจ้งเรื่องร้องเรียน บางคนพยายามตั้งคำถามถึงตำแหน่งของเขา และแม้จะไม่ร้ายแรงแต่ก็เริ่มทำให้พิมลกังวล พิมลเรียกเขาเข้ามาในห้องส่วนตัว กิติอย่ากังวลไปนะข้าเราจะจัดการเรื่องนี้ด้วยกัน กิติยิ้มบาง ผมไม่กังวลหรอกครับผมทำงานเต็มที่ทุกอย่าง ไม่ว่าใครจะคิดยังไง พิมลมองเขาอย่างประทับใจ คุณนี่ทำให้ฉันรู้สึกว่าโลกนี้ ยังมีคนที่จริงใจจริงๆ ช่วงเวลานั้น ทั้งสองคนใกล้กันมากกว่าที่เคย สายตาของพิมลจับจ้องกิติ และมือเล็กๆของเธอพาดลงบนเอกสาร แต่สัมผัสนั้นอบอุ่นและปลอดภัย ขอบคุณนะที่อยู่ตรงนี้กับฉัน พิมลพูดเบาๆ ไม่ใช่เพราะต้องอยู่แต่เพราะอยากอยู่ครับ กิติตอบกลับด้วยรอยยิ้มอ่อน และครั้งนี้คำพูดนั้นเป็นจริงจากใจ ข้างนอกสายลมเย็นพัดเบาๆ แต่หัวใจของทั้งสองกลับร้อนขึ้น เพราะเรื่องราวชีวิตที่โหดร้ายและท้าทายกำลังเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน หลังจากผ่านหลายสัปดาห์ที่ทั้งกิติ และพิมลทำงานร่วมกันอย่างหนัก ทั้งสองคนไม่เพียงแค่จัดการเอกสาร หรือประชุมเท่านั้น แต่ยังต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่ที่มาจากฝ่ายผู้บริหารบางคน และเพื่อนร่วมงานที่ริษยา มีโครงการใหญ่ของบริษัทที่จะต้องนำเสนอให้ลูกค้ารายสำคัญ หากผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจทำให้ชื่อเสียงของบริษัทเสียหาย กิติใช้เวลาทั้งคืนวางแผน ตรวจสอบตัวเลขและสรุปข้อมูลอย่างละเอียด แม้เหน็ดเหนื่อยแต่เขายิ้มได้เพราะพิมลอยู่ข้างๆ คุณทำได้ดีมากค่ะกิติ พิมลพูดด้วยรอยยิ้มอบอุ่น คุณช่วยฉันและทีมให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้ วันนำเสนอห้องประชุมเต็มไปด้วยผู้บริหารลูกค้า และทีมงานทุกฝ่าย สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่กิติและพิมล กิติใจเต้นแรงแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน เขาไม่กลัวคำสบประมาทหรือเสียงวิจารณ์ เพราะเขารู้ว่าความตั้งใจและความสามารถของเขาเป็นสิ่งที่พิสูจน์ตัวเองได้ พิมลเริ่มพูดอธิบายแผนงาน และกิติก็คอยเสริมข้อมูลสรุปตัวเลข และตอบคำถามลูกค้าอย่างมั่นใจ ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น ลูกค้าเริ่มยิ้มและบางคนพยักหน้าอย่างพอใจ หลังจากการประชุมจบพิมลหันมาหากิติ คุณทำได้ดีมาก ฉันภูมิใจในตัวคุณจริงๆ กิติยิ้มอ่อน ผมทำได้เพราะมีคุณเป็นแรงสนับสนุนครับ ไม่เพียงแค่เรื่องงาน ความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มเติบโต จากความเคารพและความไว้วางใจ กลายเป็นความรู้สึกอบอุ่นที่ลึกซึ้ง บางครั้งพิมลจับมือกิติตอนผ่านโถงสำนักงาน หรือกิติยิ้มให้เธอระหว่างทำงาน ความเรียบง่ายนี้กลับทำให้หัวใจทั้งสองเต้นแรง วันหนึ่งหลังเลิกงานพิมลชวนกิติ และข้าวปั้นไปทานอาหาร เป็นร้านเล็กๆที่อบอุ่น พวกเขานั่งหัวเราะพูดคุยเรื่องชีวิตและความฝัน ข้าวปั้นชี้ไปที่จานอาหารแล้วพูด พ่อครับ ผมอยากให้พี่พิมลอยู่กับเราตลอดไป กิติหัวเราะเบาๆ ข้าวปั้นพูดถูก คุณพิมลเป็นเพื่อนที่ดีของเราแล้วครับ พิมลยิ้มอ่อน ฉันก็คิดเหมือนกันค่ะ สายตาของทั้งสองสบกัน และครั้งนี้ไม่มีความลังเล มีเพียงความจริงใจ และความรู้สึกที่พร้อมจะก้าวไปด้วยกัน หลังจากนั้นกิติไม่เพียงแต่พิสูจน์ตัวเองในงาน แต่ยังได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานทุกคน ไม่มีใครสบประมาทเขาอีก เพราะความสามารถและความตั้งใจของเขาพิสูจน์ทุกอย่างแล้ว วันหนึ่งขณะกิติกลับบ้านเขาเห็นข้าวปั้นวิ่งไปหาพิมลที่กำลังรออยู่ ทั้งสองคุยหัวเราะด้วยความเป็นธรรมชาติ กิติยืนมองภาพนั้นด้วยความอบอุ่น เขารู้สึกขอบคุณทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น แม้เริ่มต้นจากการถูกไล่ออก แต่กลับนำเขามาพบกับชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความรักความสำเร็จและความหวัง ในที่สุดพิมลและกิติก็ตัดสินใจอย่างชัดเจน พวกเขาจะไม่ปล่อยให้ความกลัว หรือความริษยาใดๆมาทำลายสิ่งที่สร้างขึ้น ความสัมพันธ์ของทั้งสองเติบโตด้วยความเข้าใจ และความผูกพันระหว่างพ่อลูกสาว และหญิงสาวเจ้าของบริษัทกลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ข้าวปั้นยิ้มกว้าง พ่อครับ เราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะ กิตติโอบลูกสาวแน่น และหันไปมองพี่มน ครับ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป สายลมเย็นพัดเบาๆกลางเมืองใหญ่ แต่หัวใจทั้งสามกลับอบอุ่นกว่าดวงอาทิตย์ เพราะพวกเขารู้ว่าความดีความตั้งใจและความรัก สามารถพลิกชีวิตคนคนหนึ่ง ให้พบกับความสุขที่แท้จริง และนี่คือจุดจบของเรื่องราว จากพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ถูกไล่ออกเพราะช่วยหญิงตั้งครรภ์สู่ชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสความรักและครอบครัวที่แท้จริง